กูละจีวรานิ
บังสกุลจีวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยโอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสกุลจีวรานิ
บังสกุลจีวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมกับสิ่งของบริวาร
พร้อมกับสิ่งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับพร้อมกับพร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับพร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อถวาย
เพื่อความถวาย
เป็นพระราชกุศล
เป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยตลอดกาลนานเท
ตลอิดกาลนานเทอญ
น สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์
หลวงพ่อกำลังแจกของให้ญาติโยม ที่มาทอดผ้าป่า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โอ้การไฟฟ้าอยู่นครหลวงครับขอโทษครับให้การส่วนภูมิภาคกำลังแจก ของให้ญาติโยมไปรับประทานอาหาร ช่วงเดินทางกลับจากกรุงเทพ
ทานทานทาน เดินออกมาเลยค่ะ
ไม่เห็น คนตรงไหนยังไม่เห็นเลย
เข้าไปรับใกล้ๆหน่อยนะคะ ท่านจะได้ไม่เอื้อมมากนะคะ
ไอ้ที่รับตรงไหนไม่เห็น
ห้าสิบปีแล้วโยมเจโกเนี่ย ได้สบาย เออ งานมีเข้า
เวลาสุกาอเนกาอันตรายาปิวินาศ
นั่น ตอนนี้ ให้เป็นที่วันน่ะ มีหรอ มีครบไหม
เพราะว่าสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พระวันตุ
ใส่บาตรวันพระ ที่วัดนาสนวนพัฒนา
อาทินนาทานา เวรมณี
ตำบลจรัญอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์
สมาธิยามิ
อัปปมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ